ค่ะพบกับ Jitja DIY นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาสอนการทำโมบายปลาตะเพียนค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตัวอ้วนๆแบบนี้นะคะ แบบอ้าปากค่ะ เราก็จะเล่นลวดลายตรงท้องนะคะ แบบนี้ ก็ซึ่งมีวิธีทำที่ไม่ยากค่ะ ทำไว้ประดับตกแต่งบ้านหรือเป็นของฝาก ทำไว้ขายสร้างรายได้ก็ได้ค่ะ อุปกรณ์สำหรับการทำโมบายปลาขนาดกลาง เข็ม ด้าย กรรไกร ลูกปัด กระดิ่งพลาสติก เลื่อมดอกไม้ ดอกแบบใหญ่ค่ะ แบบนี้นะคะ ไข่มุกลูกเล็กแบบนี้ค่ะ เอาไว้ปักกับเลื่อมดอกไม้ หลอดกาแฟแบบยาว ก็เอาไว้พับเป็นรูปสามเหลี่ยมและสามแฉกแบบนี้นะคะ เพื่อเย็บเป็นตัวปลาค่ะ สำหรับการเย็บนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มจากการเย็บตัวกลางก่อนนะคะ เราก็จะเย็บให้เป็นสองสีค่ะ เริ่มจากการนำหลอดสีที่เราชอบนะคะ เย็บเข้าไปก่อน2ชิ้น มัดให้ติดกัน เราเย็บตัวกลางก่อนนะคะ จะได้ง่าย สำหรับมือใหม่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เย็บเข้าไปอีก1ชิ้น ก็จะได้เป็นแบบนี้ ใส่สีแดงเข้าไปอีก2ใส่สีเหลืองเข้าไปอีก1ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเย็บให้ติดกัน เมื่อเย็บให้ติดกันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เอาจนติดเลย ก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วปักเลื่อมดอกไม้ลงไปนะคะ แทงเข็มลงมาด้านล่าง เพื่อที่จะทำลวดลายของปลานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ร้อยสีเหลืองเข้าไป1ชิ้น เย็บสีแดงเข้าไปอีก2เสร็จแล้วเย็บสีเหลืองเข้าไปอีก1เย็บให้ติดกัน ได้แบบนี้นะคะ เราจะเริ่มเย็บโดยรอบนะคะ โดยรอบให้เป็นรูปของปลานะคะ เสร็จแล้ว แทงเข็มขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะเย็บตัวกลางของปลาให้เสร็จค่ะ ตรงนี้จะเป็นกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางของปลา ตรงกลาง เย็บสีแดงให้เต็มค่ะ ใส่อีก2ชิ้น เย็บให้แน่น แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นกึ่งกลางของปลา เสร็จแล้วเราก็แทงเข็มมาทางด้านขวา เพื่อที่จะมาใส่คลิปของปลาให้เสร็จเลยนะคะ เวลาเย็บก็ไม่ต้องมาใส่อีก ทำให้เห็นภาพเลย นี่นะคะ ได้แล้วข้างล่างแล้ว เราต่อไปค่ะ เราก็เย็บต่อไปอีกนะคะ แทงเข็มขึ้นไปด้านบน วิธีนี้นะคะจะเป็นการเย็บล้อมรอบ ลายนะคะที่เราทำเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็เย็บต่อไปค่ะ ใส่สีแดงเพิ่มเข้าไป3เย็บให้ติดกัน ปลาแบบนี้นะคะจะเป็นปลาแบบปากอ้านะคะ จะเป็นตัว แบบแบนอ้วนนิดนึงนะคะ เราเย็บได้ครึ่งตัวแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะล้อมรอบ ลายข้างในตัวกลางนี้นะคะ ก็มาอธิบายอีกทีค่ะหลังจากที่เราเย็บตัวสีเหลืองมาแล้วนะคะเราก็จะเย็บเพิ่มเข้ามา1ดอก2ดอกนะคะแล้วก็เย็บมาฝั่งซ้าย ตรงกลางนี้นะคะก็จะนับได้1 2 3 4นะคะนับแบบนี้นะคะ4ดอกดอกของเราก็คือเย็บให้เต็มนะคะหลอดสามเหลี่ยมเย็บให้เต็ม6ชิ้นนะคะแล้วก็เย็บให้ติดกันก็จะนับเป็นดอกค่ะ ต่อไปแถวต่อมานะคะ1 2 3นะคะ3ดอก ต่อมาแถวที่ใส่ปาก1 2นะคะก็จะเป็นปลาปากอ้าแบบนี้นะคะใส่ปากเอาไว้เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บด้านหลังของปลาเหมือนเดิมนะคะ จากเราเย็บมานะคะด้านหลังช่วงที่จะเป็นหางของปลานะคะก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็นับนะคะเราก็เย็บมาอีก1 2 3 3ดอก ถัดมา1 2 2ดอกนะคะแล้วทีนี้ก็จะเย็บเป็นส่วนหางแล้ว เราก็นำสีแดงนะคะเย็บเข้าไปอีก3เพื่อจะเย็บต่อให้เป็นส่วนของหาง เย็บเข้าไปอีก3ชิ้นค่ะ ใส่ครบแล้วเย็บให้ติดกัน ให้แน่น นี่นะคะก็จะมาเย็บต่อให้เป็นส่วนหางแล้วนะคะ เราก็จะเย็บ1ดอก2ดอก1 2 3แบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ ค่ะเมื่อเราเย็บส่วนหางนะคะ1ดอก1 2 1 2 3นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ หรือใครไม่ชอบแบบหางยาวนะคะก็สามารถ เย็บให้ถึงจุดนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ เมื่อเราได้ปลานะคะ1ด้านแบบนี้แล้วนะปากคลีบหางครบแล้ว ต่อไปนะคะเราก็ทำอีก1ชิ้นงานนะคะ ไม่เอาส่วนปากไม่เอาส่วนคลีบไม่เอาส่วนหางนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บให้ติดกันค่ะ ส่วนหางตรงนี้นะคะเราก็ปักให้เสร็จนะคะ เราก็มาเย็บให้ติดกันวางประกบลงไป แบบนี้ค่ะ แล้วก็เย็บ เราก็มาเย็บประกบติดกันนะคะ จะเริ่มจากจุดไหนก่อนก็ได้ค่ะ เริ่มจากจุดไหนก่อนก็ได้นะคะเย็บได้หมดค่ะจะเริ่มจากนี้มาตรงนี้ ล้อมรอบไปก็ได้ค่ะแล้วแต่ ความถนัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็แทงเข็ม ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เย็บติดกัน จะมีช่องนะคะสอดเข็มเข้าไปนะคะ ดึงเส้นด้าย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็แทงเข็มขึ้นไปแล้วก็เย็บให้ติดกันเรื่อยๆเลยนะคะล้อมรอบเลยค่ะเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ เมื่อเราเย็บติดกันทั้งสองด้านนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะมาโยงสายไว้ห้อยนะคะ กับรูปดาวนะคะ รูปดาวเคยสอนเอาไว้แล้วนะคะ แบบนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์การทำดาวไว้ให้นะคะ ด้านล่าง แล้วก็จะมาโยงเข้ากับตัวปลานะคะ ตรงข้างบนนี้1เส้น ตรงนี้1เส้นนะคะ หัวกับหาง เราก็จะใช้3แฉกนะคะ 3แฉกแบบพับแบบนี้ สำหรับวิธีการพับนั้นเราเคยสอนเอาไว้แล้ว เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเช่นกันนะคะ เมื่อเราโยงสายนะคะ ขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ที่แขวน อันนี้จะทำไม่ยาวสักเท่าไหร่นะคะ ใส่4เม็ด 3เม็ด 3เม็ดค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาร้อยกระดิ่งลูกปัดนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จของตัวโมบายขนาดกลางแบบที่2ของเรา เมื่อเราร้อยนะคะ ลูกปัดและกระดิ่งนะคะ ขั้น3 3แบบนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ 7เส้นนะคะ 1 2 3 4 5 6 7นะคะ ใส่เต็มไปเลย7เส้นค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ แทงเข็มเข้าไป แทงเข็มเข้าไปนะคะ เราจะทำตัวห้อยสายกระดิ่งไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ ใส่แค่2นะคะ ใส่แค่2สีก็พอ จับดึงมัดสักสองรอบค่ะ เสร็จแล้ว เราก็เย็บต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนครบ7เส้นค่ะ ค่ะ เมื่อเราใส่กระดิ่งลูกปัดไปครบทั้ง7เส้นนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ติดตานะคะให้เจ้าปลาของเรา ตานี้เราจะใช้ขนาด 10 มิลค่ะ หรือ 12 มิลก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ โมบายปลาของเราก็พร้อมที่จะแขวนให้ดูแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
You go wrong.
Time goes by and I can't control.